รัฐบาลเร่งฟื้นฟูภาคใต้หลังจากน้ำท่วม โดยหน่วยงานต่างๆ ได้ประสานงานร่วมกัน เพื่ออำนวยความสะดวกช่วยเหลือประชาชนและฟื้นฟูพื้นที่อย่างเต็มที่ ตามแนวทาง 7 วันกลับบ้าน 14 วันสะอาด เพื่อให้ชาวบ้านสามารถกลับเข้าบ้านและใช้ชีวิตได้ตามปกติ นายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย แต่ยังคงต้องระวังฝนตกหนักในช่วงกลางเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นอีก โดยเฉพาะการบริหารจัดการขยะและการดูแลสุขภาพประชาชน ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ติดตามผลกระทบด้านสุขภาพในพื้นที่สตูล พร้อมให้บริการตรวจสุขภาพและให้คำปรึกษาจิตใจสำหรับผู้ประสบภัย นอกจากนี้กยศยังเปิดช่องทางให้ผู้กู้ยืมที่ได้รับผลกระทบ สามารถขอผ่อนผันการชำระหนี้ได้สูงสุด 2 ปี โดยไม่มีค่าปรับ เพื่อบรรเทาภาระให้ประชาชน การเยียวยาทุกด้านกำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยหวังว่าจะสามารถฟื้นฟูพื้นที่ทำให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ